ย้อนวินาทีน้ำตาท่วม โมยกพานขอขมานายห้างประจักษ์ชัย ด้านชาวเน็ตแห่ชื่นชม และสนับสนุนค่ายไหทองคำ โดยในช่วงสุดท้ายของรายการโหนกระแส โมได้นำพานใส่พวงมาลัยมาคุกเข่าขอขมา ยกมือไหว้นายห้างประจักษ์ชัย ในฐานะผู้ใหญ่พร้อมบอกว่าอาจารย์คือเรื่องทั้งหมดเกิดจากเด็ก แล้วอาจารย์ต้องลงมาเคลียร์ ซึ่งไม่จำเป็นเลย แล้วคือหนูอยู่กับบอสค่ะอาจารย์ แล้วหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์คอยป้อนงานให้ คอยผลักดันให้แฟนเก่าหนู หนูรู้ว่าอาจารย์เป็นยังไง แล้วเหมือนหนูไปทำให้เป็นแบบนี้ หนูอยากกราบขอโทษอาจารย์ค่ะ ด้านนายห้างประจักษ์ชัยได้รับไหว้พร้อมลูบหัวและกุมมือ รับขอขมากล่าวพร้อมน้ำตาซึมว่าไม่เป็นไร ตนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เจ็บปวด สิ่งที่ตนทำได้คือกลืนทั้งเลือดทั้งน้ำตาเพื่อเดินหน้าต่อ น้องเขาเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นเด็กที่สำนึก แล้วก็ไม่ได้ต้องแถอีกแล้ว ตนไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อวานยังดุดันอยู่ พี่หนุ่มบอกว่าในรอบ 8-9 ปี ที่ผ่านมาตนดุดันกว่านี้เยอะ แต่ว่าในเมื่อน้องโมแสดงความบริสุทธิ์ใจแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ให้ก้าวผ่านไป ไม่ต้องกระแนะกระแหนกันอีก ไม่ต้องเหน็บแนมกัน ไม่ต้องเอาชนะกันอีก ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร ไม่ว่าจะคลิปต่างๆ มันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้ผ่านไป ขอให้โชคดี เงินทองก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ดูแลตัวเอง ขอบคุณ